สวัสดีค่ะ อันอันนะคะ แล้วก็อยู่กับช่องอันอันขายฟอร์ด Channel ค่ะ วันนี้อันพามารีวิวนะคะ เป็นเจ้าตัว Everest นะคะไทเทเนียมนะคะ ตัวท็อปขับ สอง ของเรานั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจอยู่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือพี่ๆคนไหนที่อยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่อยากเสียดอกเบี้ยธนาคารทักหาน้องอันได้เลยนะคะ พร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจ้า Everest ไทเทเนียมขับสองเนี่ยได้ฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งตัวไหนอะไรเข้าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ในส่วนของตัว Everest นะคะไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะพี่ๆ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ร้อย สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับตัวของเกียร์อัตโนมัตินะคะ สิบ สปีดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าชุดแต่งนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าฝากระโปรงนะคะ จะใส่เป็นตัวของ Everest นะคะ ตัวเล็กแบบนี้นะคะ เบิกศูนย์ให้ใหม่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะที่เห็นนะคะ กระจังหน้านะคะ แบบใหม่แบบซี่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของไฟนะคะ สาม จุดให้พี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตัวไฟสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะคะ สีขาว สีส้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวม้าด้วยนั่นเองนะคะ กระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นซี่แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้แบรนด์ของ Victor นั่นเองนะคะ ในส่วนของลูกค้านะคะที่เป็นตัวท็อปขับสองนะคะ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟออนหน้าออโต้นะคะ เป็นไฟหน้าออโต้นะคะ เพิ่มในส่วนของตัวครอบไฟหน้านะคะ สีดำเงานะคะ ตามตัวรถแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวไฟหน้านั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ สีดำเงานะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นการครอบกันชนหน้าเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะคะทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะทำงานได้ปกตินะคะ รวมถึงเรดาร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็จะเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเองนะคะ พี่ๆที่ใช้ Ford นะคะ ไม่ต้องตกใจเวลาพี่ๆเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วไฟฝั่งขวาดับนะคะ จะเป็นการเทแสงเมื่อไหร่ที่พี่ๆอ่าเขาเรียกว่าตั้งพวงมาลัยตรงนะคะ ก็จะไฟก็จะติดทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ แม็กยางเดิมของรุ่นไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางจะได้เป็นยาง เอช ที นะคะ หรือว่า Goodyear นะคะ จากโรงงานนะคะ ลูกค้านะคะได้ทำการเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นแม็กออฟโรดนะคะ แล้วก็แม็กเนี่ยจะเป็นซี่แบบนี้นะคะ ซี่แบบ ซี่แบบซี่ถี่นะคะ เป็นของตัวเอ่อเป็นของตัวแวมไพร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนยางด้วยนะคะ ยางที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ เป็นยางของโตโยนะคะ โตโยที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยเลือกเป็น เอ ที นะคะ โตโยจะมี สอง แบบนะคะ มี เอ ที นะคะกับ อาร์ ที นะคะ เอ ที ก็คือ All Terrain นะคะ วิ่งได้ทั้งถนนดำก็คือถนนเรียบนะคะ แล้วก็ถนนขรุขระนะคะ แต่เขาจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็น On Road นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Off Road สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นตัว อาร์ ที เนี่ยจะเป็น Off Road ห้าสิบ On Road ห้าสิบ นะคะสำหรับตัวยางเนาะ ก็เลือกเป็นยางที่เป็น All Terrain นะคะ ดอกยางจะเล็กกว่า ก็จะทำให้เสียงเข้าห้องผู้โดยสารไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่พี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ เวลาพี่ๆ เปลี่ยนตัวแม็กยางที่มันดอกใหญ่กว่ายาง เอช ที นะคะ มีเสียงแน่นอนแต่อาจจะไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เพื่อที่จะรองรับในการของออฟโรดนั่นเองนะคะ ช่วงล่างนะคะ เป็นช่วงล่างเดิมนะคะ รับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะสำหรับรถ Ford นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ เลือกใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้ลูกค้านะคะ เราติดฟิล์มเป็น Hi-Kool ให้ลูกค้านะคะ เป็นเกรด ซี บี เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของตัวฟิล์มได้นะคะ กระจกมองข้ามเดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ เขาจะเน้นเป็นสีโครเมียมนะคะ เพราะว่าตัวท็อปขับสองเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความ luxury นะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้ชอบแบบคุมโทนนะคะ ก็ทำการครอบตัวของกระจกเป็นสี ดำเงาเหมือนตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มี blind spot ด้านข้างกระจกนะคะ ด้านล่างตรงนี้เวลาลูกค้าเปิดประตูออกมา จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ ส่วนมือจับนะ มือจับก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ก็ใส่ตัวครอบสีดำเข้าไปเพื่อให้ดูคุมโทนนะคะ แล้วก็ครอบเบ้ามือจับนะคะ กันพวกรอยขีดข่วนนั่นเองนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ภายในของตัวท็อปขับสองนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ หน้าจอฝั่งคนขับเนี่ย สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางนะคะ สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะคะ เชื่อมต่อ Android Auto นะคะ Apple CarPlay นะคะ แบบไร้สายเลยนะคะ มี Adaptive Stop and Go นะคะ Lane Keeping Lane Centering ให้ลูกค้าครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ตัวของ Ford Pass นะคะ ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถนะคะ ดับรถได้จากมือถือนะคะ รวมถึง location ของตัวรถนะคะ แล้วก็นัดหมายเข้าศูนย์บริการต่างๆได้นะคะ Ford ทุกรุ่นเรามีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เมื่อไหร่ที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัวหน้าจอนะคะ แล้วก็คาดเข็มขัดนะคะ เมื่อไหร่ที่ถุงลมคู่หน้าแตกนะคะ ระบบตัดใจอยู่เขาเรียกว่า ระบบน้ำมันนะคะ หยุดทำงานเนี่ย ตัวหน้าจอเนี่ยจะถามเราอยู่ประมาณ สาม วินาทีว่าเราโอเคไหมนะคะ ถ้าไม่มีการตอบกลับนะคะ ตัวหน้าจอจะใช้สัญญาณโทรศัพท์เรานะคะ ในการแชร์ location ไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งระบบความปลอดภัยตัวนี้เราให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ต่อกันไปเลยค่ะนะคะ ในส่วนของตัวริ้วนะคะ ด้านบนกับด้านล่างนะคะ ริ้วโครเมียมตรงนี้นะคะ หรือว่าด้านบนตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะ เราสามารถทำการ wrap ให้นะคะ แต่ลูกค้าคนนี้ยังเหลือในเรื่องของเอกลักษณ์ให้มันดูตัดกับสีของตัวรถนั่นเองนะคะ มาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของการปรับเอนนะคะ ได้อีกหนึ่งระดับนะคะ ก็คือเอนเข้าไปด้านหลังได้อีกหนึ่งระดับนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปแถวสามได้เลยนะคะ ซึ่งตัวท็อปขับสองของเราเนี่ยแถวสามเนี่ยเป็นการปัดพับไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบนะคะ ฝาถังน้ำมันติดตั้งให้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเวลานะคะ เด็กปั๊มกดนะคะ ก็จะไม่โดนในส่วนของตัวรอยต่างๆ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวรู้ไปดูไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลย นะคะ ด้านหลังลูกค้าคนนี้เลือกใช้แบบเต็ม steam เลยนะคะ ก็คือไฟเนี่ยจะเป็นไฟ signature ของ Ford อยู่แล้ว ก็คือเป็นไฟท้ายแบบเต็มระบบเลยนะคะ ลูกค้าเลือกใส่เป็นตัวคาดท้าย Everest ด้วยนะคะ แล้วยังเพิ่มเติมในส่วนของคาดท้ายที่เป็นไฟแบบแนวยาวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปโชว์ให้ดูนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าลูกค้าเรียกติดปากลูกค้าจะชอบเรียกว่าไฟ Cayenne นะคะ เป็นไฟเส้นแบบยาวแบบนี้เลยนะคะ เวลาเบรกก็คือจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนตัวนี้เวลาถอยหลังก็จะเป็นสีขาวนะคะ เพิ่มในส่วนของตัวไฟแสงสว่างให้คันข้างหลังเห็นเราได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ท้ายให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ชุดวิกเตอร์นะคะ ที่อันรีวิวไปก็คือกันชนท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นกันชนแบบกันชนท้ายแบบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกได้นะคะ อันนี้ท่อเลขแปดนะคะ จะมีท่อคู่กับท่อสี่เหลี่ยมให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ รถครอบครัวที่เพียบพร้อมเลยนะคะพี่ๆคะเพราะว่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ เทคโนโลยีการขับขี่นะคะ ความปลอดภัยตัวนี้คือครบเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อน้องอันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า นะคะ หรือพี่ๆคนไหนที่ยังไม่เคยได้ test รถนะคะ ช่วงล่างของ Ford นะคะ เข้ามา test รถกับอันได้ที่ Ford RMA ราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ เข้ามา test รถดูได้นะคะ เพื่อลองในเรื่องของช่วงล่างของ Ford นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าของ Ford นะคะ หรือพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งนะคะ ส่วนลดราคารถนะคะ พี่ๆสามารถทักเข้ามาหาได้ที่เบอร์ได้นะคะ เบอร์ของอัน add ไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า หก เจ็ด แปด สาม เก้า นะคะ ทักเข้ามาไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้นะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหนสามารถไปส่งรถให้ได้ที่นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ